รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเก็บดอกไม้มาฝาก จากทุ่งท่าทางเขียวขจี ปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ ที่ที่มีแววฝันในดวงตา มีรอยยิ้มจำเม็ดทราย ที่ดูคล้ายอมยิ้มละเมอ สายน้ำชื่นช่ำเสมอ เมื่อมองท่ามกลางเมืองใหญ่ ฉันเก็บเรื่องราวมาส่ง เสียงของคนเฝ้ารอความหวัง มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะแหมวันนี้อาจารย์มาเยี่ยมถึงที่ขอบคุณมากเลย
ครับ <laughs> อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยเหรอครับ
เป็นค่ะ
เหรอครับ
ก็เป็นอะไรสอนนิเวศตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์นู่น
เหรอครับอันนี้เป็นนิเวศกลางกรุงของอาจารย์
ถึงไหม นิเวศปิดไหมระบบนิเวศปิดนะ
ไม่ทราบครับอาจารย์เป็นนักชีววิทยาอาจารย์ว่าไงครับ
เราก็ทำไปตามอะไรความชอบของเรานะที่จริงพิพิธภัณฑ์นี้มีสองภาคภาคที่หนึ่งคือตัวพิพิธภัณฑ์ภาคที่สองคือตัวระบบ
อืม ครับ
ที่เป็นสิ่งแวดล้อมเข้ามานี่ต้อง ขอถามเลยทุกคนเลยว่าเย็นกว่าข้างนอกไหม
เย็นสิครับ เย็นแน่นอนเลย
เพราะอะไรเพราะอะไร
ต้นไม้มันคายน้ำ
<laughs> โอ้ตอบถูกต้อง
<laughs> ก็ต้นไม้มันคายน้ำจริงๆก็มันเขียวอยู่หย่อมเดียว
ใช่ ใช่
ตั้งแต่อาจารย์เด็กๆมันเขียวอยู่หย่อมเดียวหรือมัน
ใช่ โอ้แต่ก่อนนี้ก็เขียวทั้งตอกแหละก็เป็นบ้านแล้วก็มีต้นไม้กันก็ตลอดบ้านเป็นบ้านนี่แหละ
อ๋อ คือ เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้หมด เป็นบ้าน
บ้านเล็กและน้อยบ้านใหญ่บ้างเล็ก
บ้านไม้แล้วก็มีต้นไม้รอบบ้าน
ต่อมามีลูกหลานเยอะก็ปลูกบ้านแถมแถมแถมก็ไปไหมก็แออัดอยู่แล้ว แล้วก็ทางนี้เราโดนไฟไหม้ลูกระเบิดสงครามโลกพอกลับมาก็ทุกคนก็สร้างเป็นตึกแถวแฟชั่นใหม่มันก็เข้ามาตึกแถว
อืม อันนี้คือสิ่งที่เหลือจากสงครามบ้านนี้ไม่โดนระเบิดเลยเหรอครับ
ไม่โดน
แสดงว่าบ้านนี้เป็น อะไรนะสิ่งที่หลงเหลือจากสงครามรอดจากสงครามมาได้โอ้ประวัติความเป็นมามันเป็นขนาดนั้นแล้วบ้านอื่นเขาก็เปลี่ยนเป็นตึกไปหมดเลยก็เหลือแต่แบบนี้
ใช่ บ้านอื่นก็เปลี่ยนเป็นตึกเพราะว่าเข้ามามันก็เป็นรายได้นะถึงแม้ว่าบางแห่งเนี่ยข้างในบ้านข้างในเนี่ยเขาจะเก็บไว้เป็นบ้านนะแต่เขาจะมีห้องแถวปะหน้า นะซึ่งถ้าเผื่อเราเดินไปตามกรุงเทพเนี่ยเห็นห้องแถวยาวๆเนี่ยถ้า
อืม ข้างหลังยังจะเป็น
ข้างหลังเขาจะเป็นบริเวณเลยอย่างดีของเขาเลยเขาไม่สนใจเลยเขาได้รายได้ใช่
ยังมีเขียว มีสีเขียวอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นที่จริงยังมีอยู่ซึ่งที่จริงน่ะจะทำยังไงให้เขารักษาได้
อืม
ไม่ใช่เป็นถ้าเผื่อเขาไปมีตึกใหญ่ล้อมรอบเขาหมดเขาก็ต้องไปละเขาก็ขายมั่งแหละ
สมัยอาจารย์เด็กๆนี่เราต้องคุยย้อนไปกี่ปีอะครับ70ปี
70 ปีตรงนี้นั่นเนี่ยโอ้
แล้วบ้านแบบนี้อาจารย์ก็ใช้ชีวิตอยู่อาจารย์ช่วยพาดูหน่อยเลยครับ
ใช่ ใช่ก็ใช้ชีวิตอยู่
เคยเห็นในหนังเก่าๆอ่ะ
<laughs> ใช้ชีวิตอยู่นี่ไง
ห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องนี้ไหนว่าเป็นห้องกินข้าวซึ่งไม่มีการกินอันแท้จริง
อาจารย์ได้กินไหมฮะตอนมาเด็กๆ
ใช่เพราะมันก็มัน
นั่งตัวไหนฮะ โต๊ะนี้ยังใช้ทานข้าว
ไม่ใช้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือเพราะเรากินข้าวเราไปนั่งกินกันกลางแจ้งตามภาษาไทยๆปูเสือปูเสือ
ไม่ เออ อ๋อ แต่ว่ามีโต๊ะทานข้าว
เพราะมีไว้ก่อนเพราะคือที่มีเพราะว่าคุณแม่เนี่ยแต่งงานกับหมอฟรานซิสซึ่งใช้ชีวิตแบบฝรั่ง
มีไว้ก่อน คุณหมอก็คงรับแขกบ้าง
ใช่
พออาจารย์เกิดขึ้นมาก็กินใต้ต้นไม้แล้ว
ใช่เราอยู่แบบพ่อเราก็อยู่แบบธรรมดาแล้ว
<laughs> อ๋อตู้เย็นนี้ก็ยังเคยเปิดใช้ไหมครับ
ใช่ใช่โอ้จูเรนี่ใช้ประจำเพิ่งมาเลิกใช้เอาตอนพิพิธภัณฑ์นี่แหละอันนี้ก็เข้าพิพิธภัณฑ์ไป
ความเป็นอยู่ของคนเมื่อ50-60 ปีที่แล้วกับบ้านแบบนี้นี่ เป็นยังไงบ้างครับอยู่กันสบายไหมหรือยังไง
นี่ก็เป็นอย่างนี้
ครับยังไงครับ
ก็อยู่เป็นอย่างนี้ นี่ก็อยู่เป็นอย่างนี้
อืม อืม
หาบเล่แผงลอย
อ๋อครับครับเห็นครับครับโอ้
นี่ก็ ตอนเวลาไหนก็มาเป็นประจำเจ๊กจุกนี่อาจารย์แหม
อ๋อครับ
ฉันเป็นนางแบบบ่อยคุณยายก็ไม่รู้เรื่องก็ถ่ายก็ถ่ายไปไม่คือไม่เข้าใจไงว่าถ่ายไปว่าอะไรไงใครถ่ายก็ถ่ายไปคุณยายใส่ชุดเกาะอกแต่
อ่า อ่า
แปลกไหมล่ะเกาะอกเขาไม่เห็นแปลกเลยคุณยายฉันเกาะอกมาตั้งแต่นี้ใช่ปะไม่เกาะเหรอเกาะอกอย่างนี้เกาะอกโป๊กกว่า
<laughs> โป๊กโป๊กกว่าเดี๋ยวนี้ด้วย
สมัยใหม่ที่ใจถึงกว่าสมัยนี้ใช่ไหม
ใจถึงกว่า <laughs> แล้วจุดเปลี่ยนที่อาจารย์มาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์นี้ตอนไหนอะครับ
คุณแม่เสีย
คุณแม่เสีย
อาจารย์อายุ50ละก็อยู่กันมานาน 50
50 จะเตรียมเกษียณแล้วอาจารย์ก็จะใช้ชีวิตอยู่บ้านนี้
ก็ ใช่ค่ะอยู่ห้องชั้นบนที่เป็นที่ยังเหลือจัดเป็นห้อง
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้ยังนอนที่นี่ไหม
ไม่นอนสิก็ย้ายไปนอนข้างห้องเล็กจัดไปห้องเล็กไป
ไม่นอนแล้ว ข้างนอกแล้วห้องเล็กแล้วแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อาจารย์ก็จัดเองเลย
จัดเอง
อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์จัดแบบวิทยาศาสตร์เหรอฮะหรือจัดแบบ
จัดแบบวิทยาศาสตร์ไม่ชอบพิพิธภัณฑ์ที่เขาบอกเลยนะเก็บของอย่าไปทำอะไรให้มันสะอาดใช่ไหมไม่เอาฉันขาดหมดทั้งบ้าน
อ่า อ๋อ
อืม
อาจารย์อายุ50อ่ะ
อืม
ผมปี30ผมเรียนแล้วนี่
อืม 30เหรอ
ตรงนี้ไม่กล้ามาตรงนี้เป็นไฮโซแล้ว ผมอยู่จุฬาผมเป็นเด็กบ้านนอกมีถนนพระรามสี่กั้นอยู่ผมไม่กล้ามาฝั่งเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วนี่
เหรอ เหรอ
ครับมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วกำลังจะสื่อว่าราคาที่ดินตรงนี้มันก็ประมาณเป็นหลายร้อยล้านตั้งแต่เมื่อ30ปีที่แล้วอาจารย์ก็
ใช่อย่างที่
<laughs> เอาเลยเหรอมอบเลยเหรอขนาดนั้นไล่กว่าเนี่ยนะ
ใช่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  ใช่อย่างที่อาจารย์บอกไงเพราะว่าศูนย์การค้าใช่ไหมเซ็นทรัลมันอยู่ตรง
เออ ครับ
จุลีวงศ์นี่ไงแล้วตอนแรกมันอยู่ตรง
30 ปีที่แล้วตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ฮะ มันเป็นแหล่งค้าขายแหล่งแบบไฮโซนะจะซื้อของอะไรเนี่ยชนิดห้างขึ้นห้างคืออย่างนี้ไง
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คุณแม่ก็เวลาสอนอะไรเราจะบอกว่า เลี้ยงตัวเองได้ให้เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมมีสตังค์ก็เลี้ยงตัวเองเราติดคำนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราไม่รู้สึกว่าอันนี้เราจะมาเป็นของเราอัน
ครับ เออ
100% เรารู้สึกก็คือยังเป็นของคุณแม่อยู่ตลอดเวลานะแล้วเราคิดว่าเขาจะทำอะไรอะไรอย่างนี้
อ๋อ แต่อาจารย์รับมาตั้งแต่อายุขนาดนั้นแล้ว
ใช่ใช่เราก็แก่แล้วไงการรับมรดกแก่แล้วเนี่ยมันมีสติกว่า
แล้วก็พร้อมที่จะมอบไม่เก็บไว้ให้ลูกหลานเหรอครับ
โอ้
เพราะตรงนี้มันเป็นตอนนี้มันไม่รู้กี่ล้านแล้ว
ใช่ใช่ ใช่เราใช้คติแบบใหม่ไงที่จริงเท่ากับเราให้ลูกหลานนะเพราะว่าถ้าเผื่อเราให้ลูกหลานให้คนนี้คนนั้นก็ต้องไม่ได้แต่ถ้าเผื่อเราเก็บไว้อย่างนี้ใช่ไหมหลานทุกคนก็มาดูนี่ไง ทวดแกอยู่อย่างนี้หรืออะไรแกอยู่อย่างนี้มันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์
เราเห็นอาจารย์คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อคนข้างหลังไหมครับได้มาดูได้มาเห็นเนี่ยคุณค่าที่อาจารย์ตั้งใจว่าไลฟ์สไตล์สมัยอาจารย์เป็นสาวเป็นเด็ก
มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเราจัดไลฟ์สไตล์อย่างเราเพราะเรารู้ว่าจัดยังไงแต่ว่าเขาดูแล้วเขาจะเกิดประโยชน์อะไรไม่รู้แล้วแต่เขาสิเขาเห็นว่าเป็นประโยชน์เปล่า ตอนนี้เป็นไงลมเย็นดีไหมล่ะ
ดีครับเออ
แล้วไอ้8ชั้นมันจะลมไหมล่ะ
เออฮะอาจารย์ใช่
ก็เราจะนั่งแค่คนชมแค่ดูดูเหงื่อตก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 บรรยากาศรอบข้างไม่ได้เรื่องเลยมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มันน่าชมไหมล่ะ
มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร